สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัณชิตาบุษยพงษ์ชัย ชื่อเล่นชื่อพริก ผู้ลงสมัครประธานนักเรียนหมายเลข สี่ จากพรรคแต่งเติมสรค่ะ พรรคของเราพร้อมที่จะพัฒนาโรงเรียนด้วยคุณธรรมและความโปร่งใสค่ะ สโลแกนของพรรคเราก็คือ แต่งเติมอย่างตั้งใจด้วยความโปร่งใสค่ะ แต่งเติมด้านสีเขียวด้านสิ่งแวดล้อม นโยบายแรกของเราก็คือการ รณรงค์ในเรื่องของการใช้ถุงพลาสติกและขวดน้ำพลาสติก หันมาใช้ภาชนะที่สามารถใช้ซ้ำได้และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยพรรคของเราจะทำสื่อวิดีโอให้ความรู้กับนักเรียน และโปสเตอร์ ออนไลน์ โพสต์ลงบนสื่อโซเชียลต่างๆ เพื่อให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมนโยบายที่สองพรรคของเราจะทำสื่อให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของการห่อผ้าอนามัยหลังใช้งานแล้วค่ะ
โอ๊ย ทำไงดี ไม่กล้าส่งจดหมายให้พี่ทิพย์เลย
โอ้ยนี่หมิวไม่ต้องกังวลเพราะว่าเบอร์สี่อ่ะเขามีนโยบายดังนี้ นี่ไงหมิวเบอร์สี่อ่ะเขามีนโยบายนะ จี วาย เอช อ่ะ Give you the happiness อ่ะหมิว ก็คือแค่หมิวอ่ะนำจดหมายอ่ะที่หมิวเขียนนะไปหย่อนไว้หน้าห้องคณะกรรมการนักเรียน ทีเนี้ยหมิวก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ทางคณะกรรมการนักเรียนอ่ะ จะนำจดหมายที่หมิวเขียนอ่ะนำไปส่งต่อให้ผู้รับ แค่เนี้ยหมิวก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากคณะกรรมการนักเรียนและนี่เป็นหนึ่งในนโยบายคือ จี วาย เอช ค่ะ ใช่ทิปม สี่ทับสองเลขที่ สามสิบเก้าไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีคนฝากจดหมายมาให้ค่ะ
อย่าลืมเลือกพรรคเบอร์สี่แต่งเติมสอรอนะคะ
ด้านกิจกรรมนักเรียนกิจกรรมที่สองกล่องรับทุกข์ทุกใดเล่าจะเท่าทุกใจทางคณะกรรมการนักเรียนจะจัดตั้งกล่องรับทุกข์ไว้ที่หน้าห้องกนให้พี่ๆน้องๆชาวสตรีวัดระฆังที่มีปัญหาในเรื่องของอุปกรณ์การเรียน หรือว่าอุปกรณ์ในห้องเรียนที่ไม่พร้อมในการใช้งาน สามารถไปหย่อนข้อความเหล่านั้นลงในกล่องได้ โดยที่คณะกรรมการนักเรียนจะเปิดทุกวันศุกร์เย็น และจะดำเนินการแก้ไขให้ค่ะ แต่งเติมสีน้ำเงินเหลืองนโยบายที่ สาม ร่มในฤดูฝน ทางคณะกรรมการนักเรียนจะจัดร่ม สิบ คันให้ยืมต่อ หนึ่ง วัน โดยที่เพื่อนๆที่ที่น้องๆชาวสตรีวัดระฆังนะคะ ก่อนยืมร่มเนี่ยจะต้องมาลงชื่อ เพื่อรับร่มไปใช้และมาคืนในวันถัดไปค่ะ สามารถมายืมร่มได้ที่ห้องกนนะคะ กิจกรรมนักเรียนหน้าที่ สี่ นะคะ นั่นก็คือ เอส อาร์ Share นั่นเองค่ะ คณะกรรมการนักเรียนนะคะ จะจัดตั้งทาง Facebook ที่ชื่อว่า เอส อาร์ Share ไว้ให้พี่ๆน้องๆชาวสตรีวัดระฆังนะคะ สามารถแชร์ชีทสรุปที่ตัวเองทำลงในเพจได้ค่ะ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเพื่อนๆในสตรีวัดระฆังที่ไม่เข้าใจในเรื่องเรียนเนี่ยสามารถนำสรุปไปอ่านได้ค่ะ
โอ้ยเคมีเรียนเรื่องอะไรเนี่ยไม่เห็นเรียนเข้าใจเลยยากอ่ะ
ฟ้าใส นี่ไงกิจกรรมที่ สี่ เอส อาร์ Share ฟ้าใสเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของ เอส อาร์ Share สิ ในนั้นน่ะมีสรุปหลายวิชาเลย
โอ้โห ชี้สรุปเข้าใจง่ายจริงๆ ต้องขอบคุณพรรคเบอร์สี่พรรคแต่งเติมสอรอที่ทำนโยบายนี้ขึ้นมา ที่ทำให้เราเรียนเข้าใจมากขึ้น อย่าลืมเลือกเบอร์สี่พรรคแต่งเติมสอรอด้วยนะคะ